สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่งานช้างสุรินทร์นะคะ
มาเที่ยวงานช้างสุรินทร์กันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานช้างสุรินทร์นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่งานช้างสุรินทร์ค่ะ
มาจากเรียนมาเที่ยวงานช้างสุรินทร์เด้อค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ขอให้มีความสุขที่สุดในงานช้างสุรินทร์นะคะ
เที่ยวสุรินทร์ให้สนุกนะคะ
คิดถึงช้างสุรินทร์ด้วยนะคะ